สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดบ้านใบเตยดีเจแมนหรูหราอลังการ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ซึ่งดีเจแมนพัฒนพลและภรรยาสาวใบเตยสุธีวรรณหรือใบเตย อาร์สยามได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาโดยมีทั้งหมด สาม ข้อหาด้วยกันล่าสุด พี เค ปิยวัฒน์และชมพู่ก่อนบ่ายพิธีกรรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าเมื่อวานได้มีโอกาสคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของดีเจแมนและใบเตยถามถึงสภาพจิตใจตอนนี้เขาบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรมากหลังจากนี้ก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายเรื่องของทนายความทางผู้จัดการบอกว่ามีทนายช่วยกันหลายคนหลายคนสงสัยว่าทนายเจมส์ไม่ได้ทำแล้วเหรอที่ได้ข้อมูลมาตอนนี้คือทนายเจมส์ยังช่วยดูอยู่เหมือนเดิมซึ่งพีเคบอกว่าด้วยความที่ตนได้ยินจากปากของแมนเองหลายคนจะพูดถึงวิธีการใช้ชีวิตเรื่องของงานแต่งงานอันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่เขาแต่ด้วยความที่ได้ยินจากปากของแมนเองเขาบอกว่างานแต่งงานเขาเนี่ยมูลค่าห้าล้านในการจัดงานเขาจ่ายไปตอนนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วและหลังจากที่แต่งงานมาแล้วทุกวันนี้เขาบอกว่ายังผ่อนอยู่เลยและวันนี้ทางทีมงานก็มีภาพบ้านของใบเตยและดีเจแมนมาฝากกันด้วยครับจะสวยน่าอยู่ขนาดไหนไปชมภาพกันได้เลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ